ฝั่งเจ้าอาร์ตโดนล็อกเหลี่ยมนะครับเสือแปรข้ามได้เฉพาะขาขวา รับได้เฉพาะขาขวานะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเอาลาวดอฟมาแล้วโอ้โห เอาเปิดหนึ่งยกสองลาวดอฟอีกแล้วโอ้โห เอาเสือไปเอาเสียนกเปิดหนึ่งเจ้าเหนียวยกเข้ามาเสียนกเขียวมา เปิดหนึ่งเอายกสองเอาเขียวไปเอาเจ้าเหนียวเขียวได้โอ้โห ที่อาร์ตเสิร์ฟได้ขาขวาข้ามได้ขาขวาเท่านั้น เอายกขึ้นมาเอาเสียนกปาดมาโดนเกี่ยวเอาเรียบร้อย ปักเข้าไป โอ้โห เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเอาปาดไปเรียบร้อย แปดต่อสามนะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายกสอง ปักเข้าไป ไป เปิดหนึ่งยกสองเอาเสียนกปาดไปโดนเกี่ยวหลังเท้าเจ้าอาร์ตปักเข้ามา เฉียวไปเอาโดนเกี่ยวอีกเอายกปักเข้าไป โอ้โห เอาเปิดหนึ่งยกสองเอาเขียวไป โอ้ฟาวนะครับไปแล้วครับเก้าต่อห้านะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาปาดไปโดนแง่งเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่ง ยกสองปักเข้าไป เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าเหนียวเปิดหนึ่งยกสองเอาปักเข้าไปเรียบร้อย ห้าต่อเก้านะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไป เอาเจ้าอาร์ตเสิร์ฟมาเอาเจ้าเหนียวเปิดซ้าย ยกซ้ายเสียนกเขียวไปโดนเกี่ยว ดังเท้าซ้ายไม่ได้นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก เอาเจ้าอาร์ตปักเข้าให้เรียบร้อยนี่แหละครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกสองปักเข้าไปเอาโดนเกี่ยวเอายกว่าไงว่าไงปักเข้าให้ใส่เน็ตโอ้โหเตะห่างเน็ตนะครับเตะไม่ข้าม เหลี่ยมข้ามนะครับ เอาเจ้าอาเตเสเน็ต หกต่อเก้านะครับเอาเปิดหนึ่งยกสองเอายกหล้นเบา เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเอาปาดไปเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่ง เอาเปิดแตกไปแล้วครับเอาแล้วครับไล่มาเจ็ดต่อเก้านะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไป เอาอาร์ตเสิร์ฟมาเอาเจ้าเดี่ยวเปิดหัวเอายก ปาดยอดเจ้าอาร์ตเปิดหลังเท้ายกขึ้นมาปักเข้าไป เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเจ้าเหนียวยกขึ้นไป ปักเข้าไป เอาแล้ว เจ็ดต่อสิบนะครับเอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาเจ้าอาร์ตปาดมาเอาปาดไม่ข้ามเอาแล้วครับตอนนี้ไล่มาแล้วครับแปดต่อสิบ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเอาเจ้าอาร์ตเขียวมาเอา โอ้ย สิบต่อแปดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาเปิดถูกมือนะครับเสียนะครับ สิบเอ็ดต่อแปด เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาปาดไปเรียบร้อยอย่างไม่เกมนะครับตอนนี้ เจ้าเหนียวกับเกียรตินกบุรีรัมย์แต้มตามอยู่ที่แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเสือไปเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าให้โอ้โห เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาปาดไปเรียบร้อย สิบเอ็ดต่อแปด เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอา เอายก สิบสองขึ้นแท่นนะครับเกมสิบสามนะครับไม่ใช่สิบสองนะครับ หาท่าเรือขึ้นแท่นนะครับเกมไม่เกมนะครับอยู่ที่ เสิร์ฟดีมีโอกาสเกมนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอาปาดไปโดนเกี่ยวโอ้โหเกี่ยวออกหลังสนามนะครับ เอาปักเข้าไป เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาปาดไปโดนเกี่ยว เอายก ปักเข้าให้เรียบร้อยจบเกมอาท่าเรือเอาชนะบุรีรัมย์เดินสายไปด้วยสกอร์สิบสามต่อแปดนะครับ